ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ภูมิใจนำเสนอ ปีนักษัตรใดจะเฮงหรือจะเซ็งในปีฉลู 2021 ค่ะ สำหรับ EP นี้จะเป็น EP ที่ 2 นะคะ ซึ่งจะมีปีมะโรง มะเส็ง มะเมีย และมะแมค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ปีมะโรง ระวังคนใกล้ชิดและอุบัติเหตุค่ะ ปีมะโรงนี้ดวงชะตาของคุณจะผันผวนพอสมควรค่ะ หลายๆคนมีการเงิน การงานยังไปได้ดีค่ะ แต่มีขึ้นลงต้องกะจังหวะให้ดี มีแนวโน้มที่จะมีปัญหาขัดแย้งกับคนรอบตัว หรือญาติพี่น้องคนใกล้ชิดค่ะ โครงการอาจล่าช้า และระวังอุบัติเหตุด้วย ทั้งนี้เพราะมีดาวเคราะห์ร้ายจรมาสู่คุณค่ะ และยังถูกชงในเรื่องที่เกี่ยวกับญาติพี่น้อง คนใกล้ชิด และเรื่องทรัพย์สมบัติอีกด้วย ระวังการลงทุนผิดพลาด ขาดทุน ทั้งเสียชื่อเสียง เสียเงิน เกิดคดีความ มีความเศร้าใจเสียใจ ขาดความสามัคคีกันในครอบครัว และทีมงานเข้ามาสู่คุณค่ะ แม้คุณจะยังมีโชคลาภไม่ขาดมือก็ตาม แต่ก็ให้ระวังเรื่องผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวนะคะ ญาติพี่น้องนำเรื่องที่ไม่สบายใจมาให้ อาจมีการโยกย้ายไปในทางที่ไม่ดี ควรยุ่งเกี่ยวกับญาติพี่น้องให้น้อยลงค่ะ ให้ระวังในเดือนเสีย ก็คือ มกรา มีนา เมษา สิงหา ตุลา และธันวาค่ะ ให้ตั้งกังหันเปลี่ยนโชค เพื่อปรับเปลี่ยนพลังลบ ให้กลายเป็นพลังบวก ตั้งพระยิ้ม และแขวนโมบายโลหะ ไว้ในทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งที่บ้านและที่ทำงานทั้งปีค่ะ ควรไหว้พระและเจ้าที่เจ้าทางอยู่เสมอนะคะ พกเครื่องรางที่เป็นโลหะติดตัวตลอดเวลา ก็จะช่วยให้คุณอยู่รอดปลอดภัยได้ด้วยดีค่ะ ปีนักษัตรถัดมาค่ะ ปีมะเส็ง รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเอาตัวรอดค่ะ ปีมะเส็งนี้เป็นปีที่คุณควรระวังการใช้ชีวิต เพราะมีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุ และมีปัญหาจุกจิก ทำให้เกิดพลังงานความอ่อนแอ ทั้งด้านจิตใจและร่างกายค่ะ ทำบุญคนไม่ขึ้น ขาดความอดทน มีความวิตกกังวลมาสู่ชีวิตค่ะ คุณระวังการลงทุนจะผิดพลาดเสียหาย ดังนั้น ปีนี้ควรดำเนินชีวิตแบบรู้หลบเป็นปีก รู้หลีก เอาตัวรอดเข้าไว้ค่ะ แต่ก็ยังมีเรื่องดีๆให้ชื่นใจอยู่เช่นเคยนะคะ เพราะด้านการงานการเงินยังไปได้ดีค่ะ โดยเฉพาะเดือนดี คือเดือนกุมภา พฤษภา มิถุนา กรกฎา กันยา และพฤศจิกาค่ะ กระตุ้นการรับโชคด้วยการตั้งรูปปั้นวัว ม้า และไก่ น้ำผุด ดอกไม้สด โถสมบัติ และพระยิ้ม ไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งที่บ้านและที่ทำงานค่ะ รวมทั้งพกเครื่องรางที่เป็นโลหะติดตัวตลอดเวลา จะช่วยให้คุณมีโชคลาภและปลอดภัยได้ตลอดทั้งปีค่ะ ปีนักษัตรถัดมานะคะ ปีมะเมีย สำเร็จ มั่งคั่ง แต่ต้องเหน็ดเหนื่อยค่ะ มะเมียปีนี้มีโอกาสดี ยิ้มรับความสำเร็จและความมั่งคั่ง กับดาวมงคลที่จรมาสู่คุณค่ะ ช่วยทำให้การงานการเงินของคุณ ไปได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ แต่คุณจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะ หมายความว่าคุณจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันอย่างเหน็ดเหนื่อย จึงจะพบกับความสำเร็จในระดับที่สูงสุดได้ค่ะ อยากทำสิ่งใดก็ให้รีบทำ จะพบกับความสำเร็จได้ในปีนี้ค่ะ ยกเว้นในเดือนเสีย คือเดือนเมษา มิถุนา สิงหา และกันยาค่ะ กระตุ้นการรับโชค ด้วยการวางรูปปั้นเสือ กระต่าย ม้าแห่งชัยชนะ ไว้ใกล้รูปถ่ายคุณค่ะ และนำน้ำผุดไว้ในทิศใต้ ทั้งที่บ้านและที่ทำงานทั้งปีนะคะ ปีนักษัตรถัดไปนะคะ ปีมะแม ระวังเจ็บป่วย ขัดแย้ง และคดีความค่ะ ปีมะแมปีนี้ถูกชงเต็มๆ และปะทะกับราหูโดยตรงค่ะ ซึ่งต้นเหตุมาจากตัวคุณเองกับคู่แข่ง หุ้นส่วน ลูกค้า คู่ครอง และศัตรูอื่นๆ ที่มีอำนาจเหนือกว่ามาทำให้คุณเดือดร้อนรำคาญใจค่ะ มีการสูญเสียของหายหรือเจ็บป่วยได้ง่ายค่ะ ควรควบคุมสติตัวเอง อย่าเชื่อใจใครง่ายๆนะคะ คุณจะต้องอดทน อดกลั้นอารมณ์ไว้ให้มากๆ ตั้งมั่นอยู่ในความสงบ ยุติธรรม ไม่ยุ่งเรื่องคนอื่น ควรเลือกทำงานเฉพาะที่ชำนาญ ห้ามค้ำประกัน บางครั้งการทำตัวปิดหูปิดตาข้างหนึ่งไว้จะดีกว่าค่ะ การใช้ชีวิตปีนี้ค่อนข้างจะมีอุปสรรค ทั้งด้านส่วนตัวและส่วนรวม เพราะคุณมีศัตรูที่ไม่เปิดเผยตัว และมีเจตนาแอบแฝงที่ไม่ดี อาจเกิดความขัดแย้ง มีคดีความได้ง่าย โดยเฉพาะเดือนเสีย มกรา กุมภา มิถุนา สิงหา ตุลา และพฤศจิกาค่ะ เพื่อความปลอดภัยและรับโชคลาภทั้งปี ด้วยการตั้งรูปปั้นม้าแห่งชัยชนะ ไว้ใกล้รูปคุณค่ะ ปีมะเมียเป็นคู่มิตร จะมาช่วยเหลือให้คุณสำเร็จรอดปลอดภัยด้วยดีค่ะ โถสมบัติและแขวนโมบายโลหะ ไว้ที่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทั้งที่บ้านและที่ทำงาน และควรสวมเครื่องประดับที่เป็นโลหะตลอดทั้งปีด้วยนะคะ และนี่ก็คือ ปีนักษัตรใดจะเฮงหรือจะเซ็งในปีฉลู EP ที่ 2 ซึ่งมีปีมะโรง มะเส็ง มะเมีย และมะแมค่ะ สำหรับท่านที่เกิดปีวอก ระกา จอ และกุล เราไปพบกัน EP ที่ 3 นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่อง Amuletpura ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ